มาซ้อมมือกันครับผมมาซ้อมมือกันระยะทางระหว่าง จุดถึงเส้นใช้สูตรอะไรนะให้สูตรไปแล้ว d เท่ากับอะไร ใช้สูตรพี่เนี่ยง่ายไม่ต้องไปจำสูตรตามตำราก็ได้ d เท่ากับ absolute แทนจุด ลงเส้น หารด้วยอุลตร้าแมน โอเคป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อแรกครับ การจะทำแบบนี้คือเราต้องรู้ว่าขวามือสุดต้องเป็นศูนย์ก่อนโอเคป่ะข้อหนึ่งแทนได้เลย d เท่ากับ absolute แทนจุดลงเส้นครับสี่คูณสองคือแปด ลบสามแทนเข้าไปก็คือลบเก้าแล้วตัวนี้คือลบแปด หารด้วยอุลตร้าแมนสาม สี่ ห้า แปดลบแปดเจ้ากันไป ลบเก้าเหลือลบเก้าถูกป่ะถอด absolute ก็คือเก้าได้เก้าส่วนห้านั่นเองข้อหนึ่งจบ เคลียร์เนาะ ต่อไปข้อสองครับข้อสองยังทำไม่ได้เพราะว่าขวามือยังไม่เป็นศูนย์น้องต้องทำขวามือให้เป็นศูนย์ก่อนย้ายไปลบครับ นี่กลายเป็นลบสิบสามเท่ากับศูนย์โอเคป่ะแล้วค่อยแทนจุดเข้าไป แทนจุดลงเส้นสองคูณศูนย์คือศูนย์ไม่ต้องคิดสามคูณหนึ่งคือสามถูกป่ะ แล้วก็ลบสิบสาม หารด้วยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนไม่มาช่วยก็คิดปกติครับ square root สองกำลังสองคือสี่ สามกำลังสองคือเก้า สี่บวกเก้าคือสิบสาม ก็จะได้เป็นแบบนี้สามลบสิบสามคือลบสิบถอดแอปก็คือสิบได้สิบส่วน root สิบสาม เคลียร์เนาะแบบนี้เลยโอเค ต่อไปอ๋อนี่ต้องจัดรูปก่อนคูณเข้าไปเป็น ห้า วาย ลบยี่สิบ เอาเจ็ดคูณเข้าไปเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบยี่สิบเอ็ดย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมดครับกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ลบ ห้า วาย แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์โอเคป่ะรูปได้รูปนี้ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ แทนเข้าไปครับ d แทนเหมือนเดิม absolute แทนจุดลงเส้นแปด เจ็ด ห้าสิบหก ลบสิบเอ็ดก็เป็นลบห้าสิบห้าแล้วก็ลบหนึ่ง หารด้วยสมมุติพี่เบิร์ตบอกว่ามันคืออะไรนะเอาเข้าไปแทนอุลตร้าแมนคือเจ็ดกำลังสอง บวกห้ากำลังสองถูกป่ะ ขี้เกียจคิดข้างล่างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรดูดิห้าสิบหกลบห้าสิบห้าคือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งคือศูนย์หารอะไรก็คือศูนย์อยู่ดีตอบศูนย์ครับผม ไม่มีระยะทางก็คือมันอยู่บนเส้นตรงนี้นั่นแหละก็มันก็เลยไม่มีระยะทางนั่นเองโอเคป่ะเก็ตเนาะ ต่อมาข้อสี่ครับตัวนี้ก็ย้ายเหมือนเดิม x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ได้ใช้สูตรได้ d เท่ากับ absolute แทนจุดลงเส้นครับเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนก็คือลบหนึ่งแล้วลบอีกหนึ่งก็คือลบสอง หารด้วยอุลตร้าแมนก็คือหนึ่งปลดแอปออกมาก็คือสองนั่นเองก็จบ ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวโอเคเนาะอ่ะลุยต่อครับ ต่อไประยะทางแบบสุดท้ายคือเส้นถึงเส้น อ่ะเส้นถึงเส้นก็ใช้สูตรอะไรนะ d เท่ากับ absolute หลังลบกัน หารด้วยอุลตร้าแมน โอเคเก็ตปะอ่ะ ก่อนที่จะทำแบบนี้พี่เบิร์ตบอกแล้วว่าไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นไงกันมันต้องเหมือนกันก่อนเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นเส้นขนานกันเหมือนกันเรียบร้อยโอเคแล้วเราก็เอาหลังลบกันครับ สามลบกับลบเจ็ดลบลบเป็นบวกก็คือได้สิบถูกป่ะ หารด้วยอุลตร้าแมนสาม สี่ ห้าถอดออกมาได้สองครับหารกันได้สองก็ตอบสองได้เลย โอเคป่ะเร็วไหมเร็วเห็นไหมนิดเดียวเอง ทำได้ยัง ยังไม่ได้ย้ายข้างให้เรียบร้อยก่อนเนาะขวามือสุดต้องเป็นศูนย์ ย้ายข้างเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ย้ายเนี่ยบอกเลยว่าผิดแน่โอเคป่ะ ข้างหน้าเหมือนกันแล้วก็เอาข้างหลังลบกันครับ d เท่ากับ absolute หลังลบกันลบสิบห้าลบกับลบสิบสองก็คือลบสิบห้าบวกสิบสองกลายเป็นลบสาม ลบสามถอดแอปอ่าพี่เบิร์ดเขียนแบบนี้ก่อนก็ได้ลบสามก่อนก็ได้นะ แล้วก็ห้า สิบสองอุลตร้าแมนคือสิบสามครับ ถอด absolute ก็คือสามส่วนสิบสามนั่นเอง ถ้าน้องเอาลบสิบสองตั้งก็คือลบสิบสองลบกับลบสิบห้าก็กลายเป็นลบสิบสองบวกสิบห้าคือสามนั่นแหละถอดแอปก็คือสามอยู่ดีเห็นปะเอาตรงไหนตั้งก็ได้เพราะว่ามันถอด absolute มันจะเท่ากันอยู่ดีโอเค ต่อมาต่อมาอันนี้ล่ะทำได้ยัง ยังทำไม่ได้เพราะว่าอะไรครับข้างหน้ายังไม่เท่ากัน ต้องทำให้ข้างหน้าเท่ากันก่อน น้องจะเอา สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย คูณสองก็ได้หรือเอาไอ้ก้อนนี้หารสองก็ได้พี่เบิร์ตขอเลือกทำไอ้ตัวนี้หารสองดีกว่า เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย หารสองปุ๊บเหลือแปดเท่ากับศูนย์ตัวเลขมันจะน้อยลงไงโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นครับ d เท่ากับ absolute หลังลบกันพี่เบิร์ตก็เอาแปดตั้ง แปดลบกับลบเจ็ดเป็นแปดบวกเจ็ดคือสิบห้า หารด้วยอุลตร้าแมนคือสาม สี่ ห้าตัดกันก็จะได้สาม ง่ายไหมฝึกให้คล่องนะแป๊บเดียวเองโอเคต่อไป นี่ก็เช่นกันครับย้ายข้างให้เรียบร้อย ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย ลบ สิบห้า เท่ากับศูนย์อันหนึ่งเอาสองตัดครับเอาสองตัดเป็น ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย ถ้าตัดตอนแรกเนี่ยคือลบสิบถูกป่ะย้ายมาก็คือบวกสิบครับ โอเค เคลียร์เนาะ d เท่ากับ absolute หลังลบกันพี่เบิร์ดเอาสิบตั้งสิบลบกับลบสิบห้าเป็นสิบบวกสิบห้ากลายเป็นยี่สิบห้า ถอดแอปเรียบร้อยเนาะหารด้วยอุลตร้าแมนก็ห้า สิบสอง สิบสามครับก็เป็นยี่สิบห้าส่วนสิบสามนั่นแหละ เห็นไหมพอเราทำเร็วขึ้นมันก็จะเร็วเห็นไหม โอเคต่อไปข้อสี่อ่ะข้อห้าครับ ข้อห้าย้ายข้างก่อนตัวนี้กลายเป็น x ลบ y ลบสามเท่ากับศูนย์ โอเคปะ ตัวนี้คูณเข้าไปก็เป็น สาม y อะไรเนี่ย สาม y เท่ากับ สาม x บวกเจ็ดถูกปะ เอาย้ายมาฝั่งเดียวกันก็กลายเป็น สาม x ลบ สาม y บวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ โอเคป่ะ สาม x ลบ สาม y บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อันนี้ยังไม่เหมือนถูกป่ะพี่เบิร์ดก็เอาสามคูณครับ กลายเป็น สาม x ลบ สาม y ลบสามคูณสามคือลบเก้าเท่ากับศูนย์อ้าวเหมือนกันแล้วใช้สองตัวนี้ d เท่ากับ absolute หลังลบกันเจ็ดลบกับลบเก้าลบลบเป็นบวกคือเจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าคือสิบหกถอดแอปก็ได้สิบหกอยู่ดีหารด้วยอุลตร้าแมนครับก็จะเป็นสามกำลังสองคือเก้า สามกำลังสองคือเก้าบวกกันแบบนี้ ก็จะเป็นสิบหกส่วนด้วยรูทสิบแปดนั่นเอง โอเคป่ะถ้าไปทำต่อถ้าโจทย์ถามทำต่อก็ดูครับสิบแปดเนี่ยมันเกิดจากเก้าคูณกับสอง มันก็จะได้สิบหกหารด้วยเก้าถอดได้ก็คือสามรูทสองนั่นเอง โอเคป่ะถ้าจะทำต่ออีกก็เอารูทสองคูณบนล่างครับ ก็จะเป็นสิบหกรูทสองไอ้ตัวนี้รูทสองคูณสองก็คือสอง สองคูณสามคือหกถูกป่ะ อ่าแบบนี้สามคูณสองแบบนี้ถูกป่ะแล้วเอาสองไปตัดครับตัวนี้ได้แปด มันก็จะเป็นแปดรูทสองส่วนสามนั่นเอง แต่ถ้าโจทย์ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำหรอกเสียเวลาโอเคป่ะถ้าโจทย์ให้ให้จัดรูปให้เหมือนก็ค่อยว่ากันอีกที ข้อห้าเรียบร้อยนะต่อไปข้อข้อหกครับ จัดรูปครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวก y ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ถูกป่ะย้ายไปเหมือนกันแล้วข้างหน้าเอาข้างหลังลบกัน d เท่ากับ absolute หลังลบกันห้าลบกับลบเจ็ดเป็นสิบสอง หารด้วยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนก็ได้เก้าบวกหนึ่งคือสิบรูทสิบนั่นเอง โอเคป่ะก็จะเป็นสิบสองหารด้วยรูทสิบก็ตอบ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปให้ทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นจุดถึงจุด จุดถึงเส้นจุดถึงจุดคือเดลต้า x กำลังสองบวกเดลต้า y กำลังสองถอดรูทถูกป่ะ จุดถึงเส้นคือ absolute แทนจุดลงเส้นหารด้วยอุลตร้าแมนทำให้เป็นทำให้เร็วโอเคเนาะเส้นถึงเส้นคือ absolute หลังลบกันหารด้วยอุลตร้าแมนข้อเน้นย้ำขวามือสุดต้องเป็นศูนย์ก่อนถ้ายังไม่เป็นศูนย์จัดให้เป็นศูนย์แล้วค่อยใช้สูตร absolute แทนจุดลงเส้นหารด้วยอุลตร้าแมนเป็นรูปทั่วไปเห็นไหมสมการโอเคต่อมาข้อเน้นย้ำเหมือนกันถ้าข้างหน้ายังไม่เหมือนกันต้องปรับให้เหมือนกันก่อนโอเคเนาะแล้วใช้ absolute หลังลบกันแล้วก็ถอด absolute หารด้วยอุลตร้าแมนนั่นเอง โอเคไหม ง่ายเนาะไม่ยากไม่ยากฝึกให้คล่อง แรกๆที่ใครยังดูยากอยู่ไม่มีปัญหามันเป็นเรื่องปกติพอน้องทำไปเรื่อยๆน้องจะทำได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นชำนาญขึ้นนั่นเองก็ฝากไปให้ฝึกเยอะๆฝึกให้คล่องแล้วกันเนาะโอเคแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่รักเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสเรียนกวดวิชาก็แบ่งปันให้เขามาเรียนช่องนี้ได้เลยโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผมไปลุย จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที น้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้ เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอก ไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆ นึกถึงเต่าครับ ขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่า แล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ